เดือดจัดมะตูมโพสต์อีกหลังดราม่าสนั่นปู กุ๊บกิ๊บก็โดน ซัด เลิกปลอม คนโผล่เตือนแต้ว ดราม่าสนั่นไปอีกหลังปูไปรยานางเอกดัง ตัดสินใจเลิกทำธุรกิจอาหารเสริมในเครือบริษัทเดียวกับต้นหอมและมะตูม แล้วแจ้งถอนตัวไม่อยากมีตาบาป สงสารคนขาย ขณะที่ดีเจมะตูมโพสต์ในเฟซบุ๊กแขะทันทีว่า จากนี้อย่าเรียกปูว่าบอส ก่อนจะลบโพสต์ไป พร้อมโพสต์ใหม่อีกครั้งว่า ที่มะตูมแชร์เพราะมีเจตนาต้องการกระจายข่าวให้ตัวแทนทราบ จะได้ไม่ต้องพาดพิงหรือใช้ชื่อเขาในการขาย เพราะเขาออกมาพูดก่อนบริษัท ไม่ได้ต้องการแขวะ หรือให้คนเข้าไปลุมด่านะครับ ลำพังมะตูมเองก็ไม่ใช่นางเอก ก็รู้ดีว่าชื่อเสียงของตัวเองก็ลบมากกว่าบวก ยังไงก็ไม่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวว่าร้ายใครเหมือนกัน แต่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวพูดความจริงดีกว่าครับ ปล.โพสต์ก่อนหน้านี้แขวะไหม เอาแบบตรงๆก็แขวะแหละ ก็รู้สึกแบบอะไรว่า อุตส่าห์เงียบรอเคลียร์หลังบ้าน จะได้ไม่มีฝ่ายไหนเสียหรือเป็นข่าว แต่พอโดนแบบนี้ก็เลยอิน บวกกับดูกงกรรมเพิ่งจบ เลยแชร์แบบแขวะไป ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆ อันนี้ไม่ตอแหล แชร์ได้ พร้อมทั้งยังเข้ามาประกาศด้วยว่า ถ้าใครพาดพิงถึงบุคคลอื่นจะลบทุกคอมเมนต์นั้น และล่าสุดใน IG ของดีเจมะตูมได้โพสต์ภาพตัวเอง นั่งอยู่ในรถ พร้อมอาการเหมือนมองบน ขณะที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เพื่อนซี้ก็เข้ามาส่งสัญลักษณ์เหมือนมองบนด้วยเหมือนกัน ทำเอาชาวเน็ตคนหนึ่งมาคอมเมนต์ด้วยว่า เลิกปลอมทั้งคู่ได้ไหมคะ เขาเกลียดพวกพี่ครึ่งค่อนประเทศอยู่แล้ว งานนี้ก็กลายเป็นดราม่าอีก เมื่อมะตูมเข้ามาสวนกลับเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าว ว่า พี่อาจจะปลอมไปบ้าง คนค่อนประเทศอาจจะเกลียดพี่มากๆ เรื่องพวกนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ แต่ที่พิสูจน์ได้และเป็นเรื่องจริงที่ไม่ปลอมคือ น้องเสือกค่ะ โดยมีคนเข้ามาช่วยมะตูมต่อว่าเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าว จนดราม่าสนั่นไอจีและแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจมะตูมแบบรัวๆ ขณะที่ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์มะตูมด้วยว่า เราว่าสิ่งเดียวที่มะตูมไม่มีคือสติ อย่างไรก็ตามจากกรณีปูถอนตัวก็ยังมีคนมาคอมเมนต์เป็นห่วงไปถึงสาวแต้วณฐพร นางเอกดังหรือบอสแต้วที่ร่วมธุรกิจกับมะตูมอีกด้วยว่า แต้วต้องระวังตัวละ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด .com ขอบคุณค่ะ